วันนี้จะมาเสนอวิธีการซ่อมตลับเทปนะครับ ของเครื่องปริ้น label รุ่น Brother นะครับ รุ่นนี้นะ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีหลายๆ outsource และหลายๆสคใช้อยู่นะครับ ปัญหาคือนี่เวลาปริ้นมาแล้วมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวตัวเทปสีดำเนี่ยมันจะติดลงมากับกับไอตัวเทปสีขาวทำให้พื้นมันดำๆอย่างนี้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่า ตลับตลับคือข้างข้างใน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 ตลับตัวเนี้ยไอตรงเนี้ยไอตัวสีเหลืองนี่จะเป็นตัวที่ม้วนเอาเทปสีดำเข้าไปเก็บนะครับ ส่วนเอ่อพื้นสีขาวตรงเนี้ยกับใสๆเนี่ยมันก็จะดึงมันก็จะปิ้นมาอย่างนี้ สาเหตุก็คือเทปสีดำๆเนี่ยมันมันไม่ม้วนเข้าไปเก็บในนี้ เนื่องจากมันขาดหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ตอนตอนประกอบตลับ โอเค เมื่อกี้ผมลองซ่อมไปแล้วสองตลับ ซึ่งก็ใช้งานกลับมาใช้งานได้นะครับ อ่า เออ ไม่ ไม่ให้ผมดิ เพราะผมไม่สามารถซ่อมได้เพราะตามองไม่เห็น ก็ได้นายช่างวัดสันนะครับ เป็นคนจัดการชำแหละแงะ ตอนนี้แต่อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นตลับเทปที่หมดแล้วนะครับ จะมาลองทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับทำไมต้องซ่อมนะครับ เพราะว่ามันแพงเนาะ ตลับหนึ่งนี่ที่เราซื้อมาของเทียบนี่ก็สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าของแท้ก็ห้าหกร้อยนะครับ ซ่อมได้ก็ซ่อมใช้จะดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้นายช่างวสันต์ชี้แจงเลยครับ
ตลับมันจะมีคลิปล็อกอยู่ห้าตัวนะครับ มันจะมีข้างหลังสอง แล้วก็ตรงตรงนี้นะครับ
อืม
หนึ่ง แล้วมีข้างในนี้อีกสองตัว
อ่า
การแกะเริ่มแงะจากหัวเทปก่อนตรงนี้นะครับ แงะแงะตรงนี้ให้มันขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็พยายามอ่าดันดันคลิปตรงเนี้ยให้ออก ทีละตัวทีละตัวไล่ไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ทับ เอาคัตเตอร์กรีดก็ได้หรือแกะแกะโซนนี้ก็ได้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองงัดดูครับ
อ่า เนี่ยอุปกรณ์การซ่อมก็ที่จำเป็นก็มีนะครับเดี๋ยวแนะนำนี้ไขควงเล็กๆ
ก็
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่แหนบหรือใครมีครีมเล็กๆ ที่เป็นปากยาวๆก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ตัวที่ซ่อมเสร็จแล้ว เนี่ยซ่อมเสร็จแล้วลักษณะจะเป็นอย่างนี้ คือเทปดำมันจะม้วนกลับไปในตลับ ซึ่งในในม้วนไอตัวม้วนสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวพอนายช่างแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูทีว่ามันอยู่ยังไงนะครับแกะออกมานะครับ
ติดอยู่นิดนึง มันจะมีตรงตรงเดือยตรงนี้อีกสองตัวนะครับ
อ่า
เวลางัดงัดขึ้นก็ระวังนิดนึง มันจะหัก อีกตัวตรงตรงที่มันม้วนนะครับ
พอดีตอนแรกที่ที่ซ่อมกันอ่ะไม่นึกว่าจะซ่อมได้ <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ก็มานึกได้ว่าเออ คนใช้เครื่องปรินเตอร์รุ่นนี้มันเยอะเนาะ เพราะว่า เผื่อมีใครเป็นจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเทปใหม่นะครับอ่ะแกะออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับอ่าอันนี้ฝา เดี๋ยวถ่ายให้มันรูปนอนเหมือนเดิม อ่าอันนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ไอไอไอเหลืองๆเนี่ยคือตัวที่จะม้วนม้วนเทปสีดำเทปมันจะมีอยู่สามอันนะครับอันนี้อันนี้เป็นตลับที่หมดไปแล้วเนาะตรงนี้จะเป็นสีใส อันนี้เป็นพื้นเป็นตัวพื้นก็คือสีขาวที่เราใช้อยู่ประจำคือสีขาวนะครับ <coughs> ถ้าถ้าเป็นพื้นสีอื่นก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีตามตามที่เราก็ตามที่เราซื้อมา เนี่ย ปัญหาคือ อ่าเส้นเอาเอาวสันต์ชี้ว่าผมผมผมมองกล้องด้วยมันงง เส้นสีดำมันมัน
นี่ครับ
อ่าเทปทั้งสามตลับเนี่ยมันมันมันจะแยกทางกันวิ่งนะครับอ่าเส้นสีดำจะวิ่งมาจากทางข้างบนแล้วก็ม้วนอ่าวิ่งอ่าวสันต์ไล่ไล่มาอ่าวิ่งมาอย่างนี้
นี่นะครับ เราม้วนนี้
แล้วมันจะแยกมามาแยกกับเส้นกับม้วนสีใสๆเนี่ยตรงนี้ตรงที่วสันต์ชี้เนี่ยครับเข้าร่องนี้ แล้วก็ลงมาม้วนเก็บในตัวสีเหลืองๆในในตัวม้วนสีเหลืองนี่
ครับ
โดยโดยทิศทางของมันนะครับวสันต์วสันต์ชี้ทิศทางนี้ว่าวิ่งมาปั๊บมันจะม้วนม้วนที่ตัวสีเหลืองม้วนไปทางไหน
ก็ก็ม้วนทางนี้ครับ
อ่าโอเค
ม้วนทางนี้
ปัญหาคือ ไอเทปสีดำเนี่ย มันอาจจะขาด นะครับอาจจะขาดตรงกลางแล้วมันก็จะติดติดไปกับตัวใส
จะติดตรงนี้
แล้วไปออกออกพร้อมกันทั้งหมดเลยทั้งทั้งสาม สามสามม้วน ทำให้เป็นแบบนี้อ่าเนี่ยทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้ วิธีก็คือเราก็ ยกไอ้สีเหลืองออกมานะครับ
นี่ครับ
อ่าสมมุติสมมุติว่าตอนนี้มัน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 เสียอยู่นะแต่บังเอิญไอ้ไอ้ม้วนนี้มันดีนะครับ ถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันเสียเนี่ยไอ้สีสีดำตรงนี้มันจะไม่มีนะมันจะขาดไปเนี่ยตรงนี้จะขาดอ่ะวสันต์ตัดเลยก็ได้เดี๋ยวเราใส่ให้เขาดูใหม่
จะขาด
สมมุติสมมุติว่ามันเสียอ่ะเราตัดตัดออกเลยก็ได้ อ่ะ
ก็มันจะมีเดือยตรงตรงนี้เนาะก็เอาใส่ตรงร่องให้พอดีกับร่องนี้ครับ ร่องตรงนี้ อ่า
อืม
ครับ
เนี่ยจะมีเดือยเป็นเป็นเป็นไอเหมือนอะไรวะเหมือนเข็มนะ
ครับ
ติดอยู่กับตัวสีเหลืองๆเนี่ย
ก็นี่ใส่ไว้ก่อน
อ่า
นะครับ นี่ เราดึงเทปดำเผื่อมาหน่อยหนึ่ง ก็จะง่ายต่อการม้วนนะครับ นี่ประมาณนี้
อ่ะประมาณประมาณนะ
ครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ
อ่า
ใส่ให้มันได้ประมาณรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ปลายปลายมันเราก็ ตัดเทปใส่เล็กๆเนาะแปะกับตัวตัวล้อมันนะครับ ตัวไอ้ตัวตัวเนี้ยครับ
อ่า ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนี้ ครับ โอเค ก็ก็ถ้าถ้าติดตรงนี้ได้เราก็ลองดึงให้มันตึงๆก็ถือว่าเสร็จละ
อ่าม้วนม้วนตัวสีเหลืองให้มันให้เทปมันตึงๆใช่ไหม
ครับ
โอเคเสร็จแล้วก็ประกอบ โดยอย่าลืมอย่าลืม
ไอ้ตัวนี้
อ่า
ส่วนมากจะลืมไอ้ตัวนี้ <laughs> ก็แปะแปะไอ้ตัวนี้ข้างบนนี้เพื่อให้ไม่ให้ไอ้ตัว
<laughs>
เขาเรียกอะไรกาวมัน
อ่าตัวกาวมันหนืด
กาวของตัวเทปมันจะหนืดมันจะแปะกับไอ้ตัวนี้
มันหนืด แล้วก็ประกอบกับเหมือนเดิม
ก็ตอนประกอบก็เอาวางเหมือนเดิม พยายามดูตรงเขี้ยวมันให้ตรงรูๆแล้วก็กดลง นะครับ ถ้าแกะออกมาแล้วเขี้ยวมันไม่งอตอนประกอบก็จะง่ายหน่อย
อ่าแต่ถ้างอเหมือนที่ผมแกะก็ยากหน่อยนึง
ก็วางวาง
มันใจร้อน
ก็ประมาณนี้ครับ
อ่าสมมติสมมติสมมติประกอบเสร็จแล้วทีนี้ตอนเอาเทปใส่ตรงร่องมันนะวสันต์
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ที่เอาเทปขาวกับเทปใสที่ให้มันแปะกันแล้วยัดเข้าร่องอ่ะ
อ่าหลังจากประกอบเสร็จเนาะมันก็จะเป็น อี ตัวเทปดำมันก็จะม้วนลงข้างนี้ ลงมาข้างล่างนี้แล้วก็ลงมานี่นะครับ เทปใสเทปใส ก็ออกมานี่มาแปะกับตัวเทปเทปขาว
อืมซึ่งเทปขาวมันจะเหนียวอ่า
ครับเทปขาวจะมีกาว
เราก็ต้องสอดผ่านร่อง
ครับ แต่ตอนทำเอาตรงเอาตรงนี้ออกก่อนก็ได้ ออกมาอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็กะดีๆเอาเทปเทปใสกับเทปขาวเนี่ยเทปที่มันเป็นพื้นนะครับ เอาให้ตัวตัวเทปใสเนี่ยวางกับ เทปที่มันเป็นกาวอ่ะให้มันสนิทกัน แล้วก็สอดกลับเข้ามา ตรงนี้ครับ นี่ โอเคอย่างนี้ก็เสร็จละ
แล้วก็ดึงมันเท่าหน่อยก็ได้
ครับ
ดึงมันแล้วก็ตัดเนาะ
อันนี้มันดึงไม่ได้ละมันตึง
อ๋อมันดึงไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใคร ทำไม่เป็นหรือยังไงจะมาที่สคตากก็ได้นะครับเดี๋ยวให้วสันต์ทำให้ดู ก็ไม่ยากครับ ก็ดีกว่าซื้อใหม่เนาะมันตลับนึงตั้งแพง เสียดายเงินครับ ครับขอบคุณครับ ที่รับชมขอบคุณนายช่างวสันต์ด้วย